บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันพุธที่ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ ผมได้ไปที่ อำเภอตะการพืชผลครับ ไปตรวจเยี่ยม แปลงโคกหนองนานะครับ แปลงโคกหนองนาที่ ตำบลบ้านแดง อำเภอตะการพืชผลนะครับ โดยแปลงโคกหนองนานี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย มีการจัดทำแปลงโคกหนองนาในพื้นที่ของเกษตรกรเนี่ย รวมทั้งสิ้นเนี่ย สี่พัน กว่าแปลงด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ที่มีผู้สมัครเข้า ดำเนินการในโครงการโคกหนองนา โดย ขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชธานีแห่งโคกหนองนาเลยนะครับที่มีโคกหนองนาจำนวนมากนะครับที่ เกษตรกรสนใจและเข้าสู่โครงการ หลักการก็คือว่าในแปลงที่เข้าร่วมโครงการนี่นะครับ เขาก็จะมีการปรับพื้นที่นะครับที่จากเดิมเป็นที่นาหรือที่ที่เพาะปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็สามารถปลูกได้แค่ รอบเดียวนะครับ เพราะว่าสถานที่พื้นที่เนี่ยไม่มีน้ำนะครับก็ต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว การปรับพื้นที่นั้นเนี่ยก็มีการปรับพื้นที่ มีการออกแบบนะครับว่าในพื้นที่หนึ่งเนี่ย มีตั้งแต่ขนาดหนึ่งไร่สามไร่สิบไร่ก็ยังได้นะครับแล้วแต่ขนาด โดยเขาก็จะมีการขุด ในบางพื้นในบางส่วนนะครับจากพื้นที่ที่มีทั้งหมดเนี่ย ก็ขุดเป็นแหล่งน้ำนะครับเพื่อเก็บกักน้ำเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้งตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านทรงให้แนวทางนี้ไว้นะครับเป็นแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ต้องมีน้ำเป็นของเป็นแหล่งน้ำของตนเองในพื้นที่ แล้วก็มีเอาดินที่ขุดบางส่วนเนี่ยก็ปั้นเป็น เนินเป็นโคกเป็นสถานที่ ที่ปลูกไม้ยืนต้นต่างๆไม้ผลต่างๆนะครับ แล้วก็ปลูกที่พักอาศัย บางส่วนก็จะทำเป็นนานะครับซึ่งต้องปลูกข้าวเพื่อที่จะ นำมาเป็นอาหารนะครับเป็นไม่ต้องไปซื้อไปหาถ้าเหลือก็ขายได้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นการปลูกแบบผสมผสาน พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับไม้ผลต่างๆรวมถึงการเลี้ยงปลาในแหล่งน้ำต่างๆเลี้ยงกบหรือเลี้ยงไก่ไก่ไข่ไก่เนื้อต่างๆก็ได้นะครับนี่คือการผสมผสานกันหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะให้แปลงของเราเนี่ยหนึ่งพอมีน้ำได้แล้วเนี่ยก็จะปลูกพืชได้หลากหลาย การปลูกพืชหลากหลายเนี่ย ก็จะทยอยให้ผล อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ มีหลายชนิด ราคาถ้ามีอย่างหนึ่งอย่างใดที่ราคาไม่ดีก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถขายได้ราคาอย่างนี้เป็นต้นครับเป็นการ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ แปลงที่ผมไปเยี่ยมที่อำเภอตะการพืชผลเนี่ยนะครับที่ไปที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านแดงเนี่ย ก็ ไปที่แปลงของ ท่านผู้ใหญ่ทวีนะครับที่ลาธรรมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดด้วยนะครับ เดิมก็ ปลูกข้าวอยู่สิบห้าไร่นะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็สองร้อยกว่ากิโลต่อไร่ซึ่งถือว่าต่ำมากนะครับเนื่องจากน้ำไม่ค่อยดีแล้วก็ดินก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ พืชข้าวที่ปลูกเนี่ยก็ได้ผลไม่ค่อยดีนะครับ พอเกี่ยวข้าวได้สองร้อยกว่ากิโลต่อไร่แล้วเนี่ย ขายไปขายมาก็แทบไม่เหลือเงินนะครับ ค่าไม่พอค่าปุ๋ยค่ายาอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำอย่างนี้มาเพราะว่าทำกัน มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่พอแปลงเอาแปลงเข้ามาสู่โคกหนองนาเนี่ย ท่านผู้ใหญ่ทวีก็กันพื้นที่นะครับสามไร่ออกมา เพื่อที่จะทำเป็นโคกหนองนา ก็อย่างที่ผมกราบเรียนครับขุดเป็น บ่อเก็บน้ำ ปลูกพืชต่างๆนะครับมีคลองไส้ไก่ มี คลองไส้ไก่ที่ไหลวนไปทางไปในแปลงที่ดินสร้างความชุ่มชื้นแล้วก็ ในตลอดแนวของคลองไส้ไก่เนี่ยก็ปลูกพืชต่างๆได้มากมาย ก็ปลูกหลายอย่างเลยนะครับในในแปลงเนี่ยวันนั้นที่ไปเนี่ยก็มีมะละกอฮอลแลนด์ลูกใหญ่มากนะครับ เอ่อ เห็นทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ ใช้ตัวปุ๋ย อี เอ็ม นะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเนี่ยก็ทำเองทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ได้ผลงอกงาม พืชผักสวนครัวอื่นๆนะครับพริกนี่เต็มต้นไปหมดเลยนะครับ มะเขือนะครับแล้วก็พืชพันธุ์อื่นๆอีกมากมายเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าตั้งแต่ทำอย่างนี้เนี่ยในพื้นที่สามไร่เนี่ย ก็ได้เก็บผลผลิตขายได้ทุกวันครับวันละอย่างน้อยก็ร้อยกว่าบาท บางวันออกมาเยอะหน่อยก็สามสี่ร้อยเนี่ยได้เลยนะครับได้ทุกวัน แล้วแถมมีของที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้เอามารับประทานได้โดยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็ลดรายจ่ายลงไปได้อีกก็นี่แหละครับคือความยั่งยืน ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีแหล่งน้ำในอยู่ในพื้นที่เราเองแล้วก็มีการ ปลูกพืชหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้สามารถขายได้ในหลายๆฤดูกาลด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกในพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว อีกแปลงหนึ่งก็ไปที่ของ พี่สมศักดิ์กาศรีนะครับ พี่สมศักดิ์เนี่ยฟังชื่อเหมือนผู้ชายนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงนะครับชื่อสมศักดิ์ ก็ได้มีโอกาสเจอแม่ๆด้วยนะครับมาให้กำลังใจห้าหกคนเลยนะครับ ส่วนแม่ของพี่สมศักดิ์เองเนี่ยชื่อแม่จันเพ็ญนะครับ แม่จันเพ็ญเนี่ยผมก็ถามท่านว่า ทำไมตั้งชื่อลูกผู้หญิงเป็นชื่อสมศักดิ์ล่ะ แม่เขาก็บอกว่าก็จะได้มีศักดิ์มีสีอะไรทำนองนั้นนะครับก็เป็นที่หัวเราะชอบใจของแม่ๆต่างๆที่มานั่งรอพูดคุยกันก็ได้ไปนั่งคุยกันที่ เป็นเพิงที่ร่มเย็นอากาศลมพัดสบายเลยนะครับในแปลงก็ปลูกหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกันเลย แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือเลี้ยงปลาเยอะเลยนะครับเห็นบอกที่ปล่อยลงไปมีปลาปลาบึกด้วยนะครับเห็นทางพี่สมศักดิ์ก็บอกไปอย่างนั้นแล้วก็พาชมแปลง ก็ถือว่า เห็นแล้วก็ ชื่นใจครับว่าผลผลิตออกมาเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็แปลงของพี่สมศักดิ์อยู่ติดถนนใหญ่ ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยก็มีคนแวะเวียนจอดรถเข้ามาขอซื้อเลยครับเพราะมองเห็นจากข้างนอกขับรถมาเนี่ยก็เห็น มะละกอเห็นอะไรต่ออะไรที่เป็นพืชผักโดยเฉพาะผักสลัดเนี่ยก็ก็ปลูกให้เห็นเลย นะครับก็แวะเข้ามาซื้อก็ถือว่าเป็นความยั่งยืนนะครับที่ไม่ต้องไปหาตลาดที่ไหนก็ยังได้นะครับ นี่แหละครับคือเป็นเป็นความสำเร็จที่ที่แปลงโคกหนองนาทั้ง สี่พัน กว่าแปลงเนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทั้ง สี่พัน แปลงเนี่ยกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าจากการไปตรวจสอบแล้วเนี่ย ไม่ได้สำเร็จทุกแปลงครับพ่อแม่น้องครับแน่นอนครับยังมีแปลงที่ยัง มีหลายระดับนะครับ ระดับที่สำเร็จ ช่วยเลี้ยงตัวเองได้เนี่ย ก็เขาเรียกว่าระดับ A นะครับระดับ A เนี่ยถือว่าก็เป็นจำนวนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน แปลงทั้งหมด ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระดับ B ครับระดับ B เนี่ยก็ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในระดับ B ก็คือพอเลี้ยงตัวเองได้แต่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องต่างๆอีกเช่นพัฒนาการปลูกพืชเพิ่มมากขึ้นพัฒนาระบบน้ำให้มากขึ้นหรือต้องเติมน้ำต้องหาแหล่งน้ำเพิ่มต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ส่วนอีก เอ่ออีกระดับหนึ่งคือระดับที่ต้องปรับปรุงเลยนะครับคือระดับ C ซึ่งมีอยู่ทั้งจังหวัดเนี่ยสองร้อยกว่าแปลงด้วยกันที่ในจาก สี่พัน แปลงเนี่ยนะครับ ในสองร้อยกว่าแปลงเนี่ยปรากฏว่า บางแปลงเนี่ยแหล่งน้ำที่ขุดเนี่ยเก็บน้ำไม่ได้ครับเพราะว่าดิน ดินมันเป็นดิน ร่วนที่ไม่เก็บน้ำเลยซึมน้ำหายหมดนะครับแล้วก็ต้องมีการแก้ไขนะครับ ทางทีมพี่เลี้ยงก็เตรียมที่จะ ระดม ความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในโคกหนองนาเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะลงไปช่วยแก้ให้ในหลายๆเรื่องด้วยกันในแปลงที่เป็นสองร้อยกว่าแปลงที่ยังต้องปรับปรุงเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ทำเสร็จแล้วไม่ได้ทิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมขอให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าสังกัด กรมการพัฒนาชุมชนนะครับพัฒนาการจังหวัด แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยหน่วยงานทั้งเกษตรจังหวัดทั้งประมงจังหวัดทั้งปศุสัตว์จังหวัดเนี่ย ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะลงไปให้ความรู้เพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ เข้าโครงการโคกหนองนาเนี่ยเขาเมื่อลงทุนขุดไปแล้วเนี่ย ก็ให้สามารถ ปลูกหรือว่าใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้ก็ได้ไปเยี่ยมเยียน และในโอกาสต่อๆไปผมก็จะไปเยี่ยมแปลงที่ไม่สำเร็จด้วยนะครับแปลงที่ต้องปรับปรุงเนี่ยสองร้อยกว่าแปลงต้องไปดูด้วยว่าที่เขายังเดินต่อไม่ได้เนี่ยปัญหาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะแก้กันยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ วันนี้นำมาเล่าเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นโครงการสำคัญเลยนะครับโคกหนองนา เป็นโครงการที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำริ แนวเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระแบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ มาประยุกต์สู่การ ปรับพื้นที่ในแปลงที่เป็นจริงได้นะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับของพระองค์ท่านนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ ได้มีมติเมื่อวานนี้เป็นวันอังคารเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีซึ่งประกอบด้วยท่านนายก แล้วก็รัฐมนตรีต่างๆทุกคนเลยมีการประชุมกันทุกวันอังคารครับ แล้วก็มีมติ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายอย่างหนึ่งเลยนะครับสามารถ ดำเนินการได้ตามกฎหมาย เมื่อวานนี้เนี่ยมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญเนี่ย ก็คือเรื่องของการ ออกมาตรการสิบมาตรการในการลดค่าครองชีพครับพ่อแม่พี่น้องครับ จากการที่สถานการณ์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจจากผลของโควิด แล้วก็เรื่องจากภาวะน้ำมันราคาสูงขึ้นนะครับเนื่องจากการสู้รบของประเทศรัสเซียกับยูเครน เพื่อบรรเทาผลกระทบเหล่านี้ครับซึ่งทำให้พอน้ำมันราคาสูงขึ้นเนี่ยค่าครองชีพต่างๆก็สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะต้นทุนอยู่ที่น้ำมันส่วนใหญ่เลยนะครับค่าครองชีพก็สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมตินะครับสิบมาตรการลดค่าครองชีพครับ มาตรการแรกเลยนะครับผมจะขอ ไล่ไปทีละมาตรการเลยนะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแต่ถ้าหมดเวลาเสียก่อนเนี่ยอาจจะต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ มาตรการแรกมาตรการที่หนึ่งครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ยังมีค่า ภาระเรื่องค่าครองชีพสูงแล้วก็รายได้ยังไม่มากนะครับถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ทางรัฐบาลจะช่วยเงินเป็นค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับเพราะว่าพอน้ำมันแพงก๊าซก็แพงด้วย จากเดิมที่เคยช่วยอยู่ สี่สิบห้าบาทต่อเดือนเนี่ยแหละครับ ช่วยเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยบาทครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่มขึ้น เกือบเท่าตัวกว่าๆเลยนะครับจากสี่สิบห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยบาท นี่คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็จะมีผลตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนเป็นต้นไปนะครับก็คงต้องเริ่มเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในส่วนมาตรการที่สองครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ต้องซื้อก๊าซหุงต้มมาประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ เขาก็ให้ส่วนลดเพิ่มขึ้นอีกนะครับเดือนละอีกหนึ่งร้อยบาทสำหรับซื้อค่าก๊าซหุงต้มนะครับสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่คือมาตรการที่สองครับ มาตรการที่สามเนี่ยช่วยเหลือผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก ก็ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือเพื่อลด ราคาลด ค่าน้ำมันที่ไปค่าน้ำมันก๊าซโซฮอล์เนี่ย ลงสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับช่วยไปสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ก็ช่วยเหลือผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับเพราะว่า ต้นทุนเขาก็คือน้ำมันนะครับถ้าได้มีการช่วยสองร้อยสิบบาทต่อเดือนนี้ก็แบ่งเบาภาระลงไปได้นะครับ มาตรการที่สี่ครับ คงราคาการขายก๊าซ เอ็น จี วี นะครับในราคาเดิมสิบห้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์นะครับต่อกิโลอันนี้ก็เป็นคงราคาไม่ขึ้นราคานะครับก๊าซ เอ็น จี วี สำหรับรถที่เติม ก๊าซธรรมชาตินี่นะครับ มาตรการที่ห้าครับรถแท็กซี่ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อก๊าซมาเติมรถได้เนี่ยในราคาที่ คงที่ไม่ขึ้นราคานะครับสิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ต่อกิโล ก็สามารถซื้อในราคาตรึงราคานี้ให้เลยนะครับไม่ขึ้นราคาตามภาวะต่างๆใดๆทั้งสิ้นนะครับแท็กซี่สำหรับแท็กซี่นะครับ มาตรการที่หกครับลดค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับ ถ้าใช้ไฟไม่มากเนี่ยไม่เกินสามร้อยหน่วยก็คือบ้านพักอาศัยทั่วไปเนี่ยแหละครับ เขาลดค่าไฟฟ้าลงยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วยนะครับก็ถือว่า ช่วยค่าครองชีพในส่วนของค่าไฟฟ้า ในข้อมาตรการที่เจ็ดครับตรึงราคาน้ำมันดีเซลครับ สามสิบบาทต่อลิตรจะไม่ให้สูงกว่านี้ตรึงไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น มาตรการเบื้องต้นถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยรัฐก็จะช่วย ในส่วนที่ขึ้นราคาเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมาตรการต่อเนื่องนะครับแต่ถึงเดือนเมษาเนี่ยตรึงราคาให้สามสิบบาทต่อลิตร แต่ถ้าเมษาพฤษภามิถุนาไปแล้วเนี่ย เขาก็จะรัฐก็จะช่วยในส่วนที่ราคามันเพิ่มสูงขึ้นช่วยครึ่งหนึ่งนะครับนี่คือมาตรการเรื่องน้ำมันดีเซลครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันที่ เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจของทุกๆเรื่องเลยนะครับ มาตรการที่แปดครับ ปรับราคาก๊าซหุงต้ม ซึ่งยังไม่ได้ระบุจำนวน เงินนะครับแต่ว่าจะตรึงราคาตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเลยนะครับก็จะจะไม่ให้เกิดความเดือดร้อน ก็ไม่ให้สูงเกินเกินเกินสมควรนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่กำลังจะออกมานะครับ แล้วก็มาตรการที่เก้ากับที่สิบเนี่ยเป็นผู้ประกันตนนะครับก็มีการลดอัตราการส่งเงินสมทบของนายจ้างลูกจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีการลดราคาให้นะครับในการส่งอัตราเงินสมทบ นะครับของนายจ้างลูกจ้างตามระบบประกันสังคมนะครับ เหล่านี้คือสิบมาตรการที่จะเริ่มใช้เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมสามเดือนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย ในโอกาสต่อๆไปอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับอันนี้เป็นเพียงหัวข้อแล้วก็ให้ได้รับทราบอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมว่า จะต้องมี รายละเอียด อย่างไรนะครับในการลดราคาในการมาตรการช่วยเหลือลดค่าครองชีพดังกล่าวนั้นนะครับ ก็วันนี้นำเอามติครม.ล่าสุดเมื่อวานนี้มา รายงานพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับทราบว่าคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือลดค่าครองชีพเพราะว่า พอสงครามที่รัสเซียกับยูเครนเขารบกันเนี่ยมันกระทบไปทั้งโลกเลยนะครับในเรื่องของน้ำมันเรื่องของพอน้ำมันมันกระทบเนี่ย ปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันก็กระทบตามไปด้วยหมดเลยนะครับประเทศไทยเราเองเราก็ต้องพึ่งพาน้ำมันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบแน่นอนครับไม่มากก็น้อย ก็ต้องกระทบกันทุกประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อ เป็นความห่วงใยของรัฐบาล ก็ดูอะไรที่พอ ตรึงพอลดพอช่วยได้เนี่ย ทางรัฐบาลก็ พยายามที่จะช่วยเหลือเพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นมติครม.ที่ออกมาเมื่อวานนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ รายละเอียดอาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้มีความ ชัดเจนในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ กลับมาเรื่องโควิด สิบเก้า ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ยังตรึงผู้ป่วยอยู่ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อย คนอยู่นะครับเมื่อวานนี้ยัง สองพันหนึ่งร้อย คน โดยรวมทั้งผู้ป่วยยืนยัน พี ซี อาร์ แล้วก็ผู้ป่วยที่ ตรวจเบื้องต้นนะครับโดย เอ ที เค นะครับรวมสอง สองวิธีการนี้แล้วเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ก็ส่วนใหญ่นะครับเมื่อวานนี้ ผู้ป่วยอยู่ที่อำเภอวารินชำราบตอนนี้ค่อนข้างขึ้นสูงเลยนะครับวารินเมื่อวานนี้เนี่ยสี่ร้อยคนนะครับพ่อแม่น้องครับ ใน สองพัน คนเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่อยู่อำเภอวารินชำราบเนี่ยสี่ร้อยคน อำเภอเดชอุดมกับอำเภอเมืองก็ใกล้เคียงกันประมาณสองร้อยคนนะครับนี่คือสถานการณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่มีเพิ่มขึ้นวันละ สองพัน สองพัน เนี่ยแหละครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับ ทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในระบบการรักษาไม่ว่าจะเป็นรักษาที่บ้าน หรือที่โรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็รวมๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วนะครับก็จะมีทยอยหายไปหายจากป่วยไปบ้างใน ในในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่ครบรักษาตัวครบสิบวันไม่มีอาการอะไรอื่นอีกใดเลยเนี่ย ก็ถือว่าหายนะครับหายก็ลบออกจากบัญชีนี้ตอนนี้มีผู้ป่วยที่อยู่ในระหว่างการ กักตัวหรือว่าต้องรักษาตัวอยู่เนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเป็นตัวเลขผู้ป่วยสะสมที่รักษาตัวอยู่ในระบบส่วนใหญ่อยู่ใน Home Isolation หรือการรักษาตัวที่บ้านครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดังนั้นในวันนี้ ถ้าจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมากแบบนี้นะครับ แล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ต้องมากตามไปด้วยดังนั้นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่เราเดินไปในพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ย ก็โอกาสที่จะเดินผ่านคนที่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสูงเลยนะครับดังนั้นในการระมัดระวังตัวก็ต้องเข้มข้นขึ้นนะครับมาตรการบุคคล นะครับรวมถึง ถ้ามีอาการอะไรก็แล้วแต่สักเล็กน้อยก็ตามเนี่ยก็ต้องแยกตัวต่างหากแล้วก็รีบพบหมอหรือว่าตรวจ เอ ที เค ให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมเมื่อวานที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าโรคไข้เลือดออกอาการมันจะคล้ายๆกับโควิด ดังนั้นถ้ามีอาการ ป่วยแล้วก็ดูแล้วอาการมีไข้สูงขึ้นมาเนี่ยก็ต้องพบหมอเพื่อที่จะตรวจเรื่องของไข้เลือดออกด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้อาจจะมีสถานการณ์ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี